โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราด ได้จัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างสุขพิมานสราญรมย์ ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ณ ห้องสัมมนา เอส พี ดี สอง อี สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โดยริ้วขบวนผ้าป่าสามัคคีของท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยคณะประธานรองอัญเชิญผ้าไตร ตามด้วยท่านประธานผ้าป่า คือกัลยาณมิตรเพิ่มศักดิ์ กัลยาณมิตรอรัญญา ชีวาวัฒนานนท์ ได้อัญเชิญพานผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความปลื้มปิติ โดยมีพระอาทิตย์อติมังคโลเป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ผ่อนคลาย สบาย ตามเสียงเทปนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรแด่ท่านประธานสงฆ์ ในส่วนของคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยผู้แทนสาธุชนได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และนำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อเป็นผังสำเร็จ ในโอกาสนี้ท่านเจ้าภาพได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายไว้เพื่อสร้างสุขพิมานสราญรมย์ให้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราด เนื่องจากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกยังไม่มีสุขพิมานหรือห้องน้ำสำหรับผู้จรมาจากทิศทั้งสี่ วันนี้ผู้มีบุญจึงได้ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญสร้างความสะดวกสบายให้สำเร็จ สำหรับการสร้างสุขพิมานสราญรมย์ประกอบด้วย สุขพิมานสำหรับพระภิกษุสงฆ์จำนวนสี่ห้อง ผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งห้อง สุภาพบุรุษจำนวนสองห้อง และสุภาพสตรีจำนวนเจ็ดห้อง ในช่วงนี้ทางศูนย์ก็ได้ทยอยปรับพื้นที่เพื่อเตรียมรองรับการสร้างสุขพิมานอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นประธานทอดผ้าป่า สร้างห้องน้ำของศูนย์แก้วตะวันออกนะคะ เป็นบุญกระทันหันนะคะ ทราบเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาค่ะ แล้วก็ท่านก็ชวนมาว่ามาร่วมบุญสร้างห้องน้ำกัน ได้ยินก็เป็นปลื้มค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์ท่านเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจสูงมากๆนะคะ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะคะ เมื่อทราบอย่างนี้นะคะ เราก็รีบคว้าโอกาสนะคะ ในการที่จะมาเป็นผู้สร้างนะคะ เป็นผู้เริ่มบุก- บุกเบิกนะคะ ศูนย์ของท่านซึ่งเป็นตะวันออกที่สุดในประเทศนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เราก็จะได้รับบุญต่อเนื่องไปยาวนานนะคะ ก็บุญจากการสร้างห้องน้ำเนี่ยนะคะสำคัญมากค่ะ เป็นทุกอันดับแรกของของร่างกายมนุษย์นะคะ ปวด ถ่ายหนักปวดถ่ายเบานะคะ แล้วเมื่อผู้ที่เดินทางไกลมากว่าจะมาถึงศูนย์แก้วตะวันออกเนี่ยไกลมากค่ะ มาถึง ทุกๆท่านก็จะมีทุกข์ติดตัวมา แต่เราเนี่ยจะเป็น เอ่อเป็นด่านแรกที่ได้ปลดทุกข์นะคะ ก่อนที่เอ่อผู้มาเยือนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเอ่อพระคุณเจ้าหรือว่าญาติโยมนะคะ มาถึงเนี่ยไกลมากแล้วอัดอั้นมานานแล้วนะคะ มาถึงก็จะได้ปลดทุกข์ก่อนในเรื่องนี้นะคะ เราได้รับบุญก่อนเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบข่าวนะคะ บุญนี้นะห้องน้ำยังต้องการอีกหลายห้องนะคะ แล้วก็เรามาร่วมกันทำความสำเร็จให้กับศูนย์แก้วตะวันออกกันนะคะ มากันเยอะๆนะคะ ทรัพย์ไม่ว่าจะมากหรือน้อยขอให้ได้มามีส่วนร่วมด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ
ปลื้มมากๆเลยค่ะที่ได้มาเป็น ร่วมพิธีทอดผ้าป่านะคะของศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจริงๆตอนแรกเจี๊ยบก็ไปไปตั้งแต่วันที่ทอดผ้าป่ารอบแรกนะคะที่ศูนย์ก็คือประทับใจมากปลื้มมากแล้วก็ ตั้งใจมากวันนี้นะคะว่าเนี่ยในความตื้นตันก็ยังอยู่ จริงๆตั้งใจจะไปเป็นเจ้าภาพใหญ่ด้วยค่ะก็ขอให้บุญเนี้ยค้ำจุนแล้วก็เหล่าสาธุชนทุกทุกทุก ที่ที่ที่ได้ฟังแล้วก็ได้ได้ อยากร่วมบุญนะคะยืนอยากให้มาช่วยกันเยอะๆค่ะจะได้ปลื้มไปด้วยกันแล้วก็ได้บุญเท่าๆกันทุกท่านค่ะ